สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินของสหรัฐและของโลกนะครับใน ปีนี้นะรอยต่อไปปีหน้า 2025 นะ ตัวเสี่ยงเศรษฐกิจสหรัฐนะจะถดถอยเป็นอย่างไรนะครับ คือช่วงปลายปีนะครับ 2567 เนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมนะเฟดธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยได้ส่งสัญญาณการชะลอลงอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับ สร้างความเรียกตกอกตกใจนะตะลึงงันสำหรับบรรดานักลงทุนที่คาดหวังการลดดอกเบี้ย 4 ครั้งของเฟดนะครับในปีหน้า 2568 แต่อาจจะเหลือเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับก็เรียกว่าส่งแรงกระแทกเนี่ยนะไปในตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดการเงินทั่วโลกนะครับ การส่งสัญญาณชะลอลงดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยหากแปลสัญญาณนะครับก็อาจจะตีความหมายได้ว่านะครับ 1 อาจมีความไม่แน่นอนนะสูง นะจากนโยบายใหม่ต่างๆของว่าที่ประธานาธิบดีเลือกตั้งสหรัฐนะครับโดนัลด์ทรัมป์ อย่างการขึ้นภาษีนำเข้าประเทศต่างๆหรือว่าสงครามการค้าอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้น 2นะครับตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐในช่วง 2 เดือนสุดท้ายเนี่ยแสดงอาการ sticky นะครับหรือว่าเหนียวหนึบ แล้วก็เริ่มมีอาการดื้อยานะครับจนอาจมีการฟื้นคืนชีพได้หรือไม่ หากลงดอกเบี้ยเร็วเกินไป นะแสดงความร้อนแรงเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย สูงกว่าที่คาดการเอาไว้นะครับก็บอกว่าอาการยังไม่ค่อยดียังไม่หายขาดมีโอกาสที่จะ นะเรียกว่าติดเชื้อกลับมานะไข้ขึ้นสูงใหม่นะเงินเฟ้อสูงใหม่นั่นเองนะครับ และก็3นะครับจากทั้งข้อ1และข้อ2เนี่ยมองแล้วเฟดชักเริ่มไม่แน่ใจนะครับถึงความไม่แน่นอนของการลงจอดทางเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับว่าจะเป็น soft landing ลงจอดแบบนิ่มๆนะเหมือนก่อนหน้านี้นะที่คาดการณ์หรือเปล่า และอาจคาดการณ์ว่ามีโอกาสเกิด hard landing นะครับอยู่เหมือนกันนะครับในสมการเศรษฐกิจนะของทางสหรัฐ นะครับแล้วก็ความไม่แน่นอนนะครับนะ4นะครับความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์โลกที่อาจจะเป็นความเสี่ยง หากสงครามใหญ่เนี่ยระเบิดขึ้น นะโดยเฉพาะในตะวันออกกลางนะครับยังมีความไม่แน่นอนสูงมากเลยนะครับในขณะนี้ ดังนั้นตัวเสี่ยงเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยยังคงมีอยู่นะครับในปีหน้านะครับ 2025 หรือปี 2568 เนี่ยอย่างปฏิเสธไม่ได้นะจากการกลับสู่ทำเนียบขาวนะครับของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีงานใหญ่รออยู่อาจต้องมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจถดถอยนะเงินเฟ้อกลับมาดีดสูงขึ้นหรือไม่นะครับติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ